สวัสดีค่ะ B-MED Channel นะคะ วันนี้เราจะนำเสนอสาระเรื่องโรคไขมันสะสมที่ตับนะคะ อาการของโรคนะคะ เราจะแบ่งกันเป็น 4 ระยะนะคะ ระยะที่ 1 คือไขมันก่อตัวอยู่ในเนื้อตับนะคะ แต่ระยะนี้คนไข้จะไม่มีอาการใด ๆนะคะ ระยะที่ 2 คือตับเริ่มการอักเสบนะคะ นานๆเข้าก็กลายเป็นตับอักเสบเรื้อรังนะคะ ระยะที่ 3 คือตับอักเสบรุนแรง เกิดพังผืดในตับและเซลล์ตับค่อยๆ ถูกทำลายนะคะ ระยะที่ 4 คือเซลล์ตับถูกทำลายมาก ตับทำงานไม่ได้ตามปกติ เกิดอาการตับแข็งและอาจกลายเป็นมะเร็งตับได้ กลุ่มเสี่ยงของโรคนี้ก็คือ 1. ผู้ที่มีภาวะอ้วนหรือน้ำหนักเกินนะคะ 2. ผู้ที่ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เป็นประจำนะคะ 3. ผู้ป่วยเบาหวานที่ควบคุมไม่ได้นะคะ 4. ผู้ที่ใช้ยาทามอกซิเฟนสำหรับผู้ป่วยที่เป็นโรคมะเร็งเต้านมนะคะ 5. กลุ่มผู้ที่ใช้ยาสเตียรอยด์ขนาดสูงๆเป็นประจำนะคะ 6. ผู้ที่ใช้ยาควบคุมการเต้นของหัวใจบางชนิด 7. ผู้ที่ใช้ยารักษาโรคข้ออักเสบบางชนิด 8. ผู้ที่ใช้ยาโรครักษาโรคตับบางชนิดนะคะ การป้องกันคือ 1. ควบคุมปัจจัยการเสี่ยง เช่น น้ำหนัก การรับประทานอาหาร การใช้ยา การดื่มเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์เป็นประจำนะคะ 2. ควรตรวจสุขภาพประจำปีและตรวจการทำงานของตับเป็นประจำนะคะ 3. การใช้ยารักษา เช่น วิตามินอ e, ยารักษาโรคเบาหวาน แต่ให้ผลระยะในระยะสั้นนะคะ ในระยะยาวไม่ดีเท่ากับการควบคุมน้ำหนักนะคะ เพราะฉะนั้นทางที่ดีเราควรป้องกันดีกว่าที่จะไปรักษานะคะ วันนี้ขอจบสาระความรู้เรื่องไขมันสะสมในตับแต่เพียงเท่านี้นะคะ ไว้พบกันใหม่กับคราวหน้านะคะ แต่อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางทีมงานทำสาระดีๆ อย่างนี้ต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
ใจถึงใจ รับรู้ด้วยการให้ สุขใจกับการให้ที่ยิ่งใหญ่ น้ำใจเล็กๆ แลกรอยยิ้มที่สดใส มีคุณค่าทั้งจิตใจ กับเวลาที่ได้แบ่งปัน